ครับเข้ามาดูใกล้ๆการจะเปลี่ยนสปริงไขว้นะครับสปริงไขว้ ที่หักเนี่ยสปริงไขว้ที่หักวิธีเปลี่ยนก็คือเราถอดออกมาทุกอย่าง ถอดทุกอย่างออกให้หมดให้เหลือโล่งๆแล้วก็คลายตัวล็อกที่เรียกว่าตัวล็อก ตัวล็อกการสปริงครับคลายออกให้มันหมุนได้ปรับได้อย่างเงี้ยให้มันหลวมอ่ะ หาอุปกรณ์ก็คือเหล็กรู เหล็กรูเสียบ ถ้าเหล็กรูไม่มีก็เอาลูกบงลูกบล็อก รูเล็กต่อด้าม นะครับใส่ไปสองข้างแล้วก็บีบ เนี่ยบีบให้เป็นอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปตัวนี้ครับเราไขว้เลยครับ ไขว้อ่าให้มันลักษณะนี้นะ ไขว้ให้มันทางขาสปริงสองข้างให้ทางแล้วก็ตัวนี้เข้ากลางนะครับ แล้วก็ล็อก ล็อกตัวดักสปริง ก็จะได้ตำแหน่ง ที่ถูกต้องถามกันมาเยอะสปริงไขว้ใส่ยังไงบางคนได้อะไรไปแล้วหาอะไรได้แต่ใส่ไม่ถูกใส่ไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษครับมันจะได้ง่ายขึ้น เพราะพื้นที่มันคับแคบนะครับมันจะไขว้ แล้วเราก็ดึงทุกอย่างออก แค่นี้ครับ ไขว้ละตำแหน่งตัวนี้ก็ ตัวเหยียบเราก็ใส่กลับเข้าไป ให้น็อตตัวนี้เข้าอยู่ระหว่างนี่ครับเนี่ยสมมุติว่านี่คือน็อตนะ เนี่ยตัวเนี้ยให้มันเข้าอยู่ระหว่างนี่ครับ แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวลองดูคลิปอาจจะยาวหน่อย คลิปอาจจะยาวหน่อยใส่กลับเข้าไปซูมเข้ามาครับ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปคาแกนไว้แล้วก็เอียงเข้ามาส่งเข้าไป เนี่ยครับนี่คือตำแหน่งที่ถูกต้อง นะครับ ตอกแกนออกมา ตามนี้เลยครับใส่ไม่ยาก ลำบากหน่อยเพราะว่าเครื่องมืออาจจะไม่พร้อมกัน เครื่องมือต้องทำเครื่องมือพิเศษนะครับใส่ตัวนี้ ตากล้องถ่ายหัวบังบ้างหรือเปล่าเนี่ย เห็นไหมครับเมื่อเข้าตำแหน่งมันก็จะเป็นสปริงที่เตะกลับได้ทั้ง ยกทั้งบนทั้งล่างนะครับต้องใส่ให้สุดล็อกแกนให้สุดจบครับ สาม สอง หนึ่งคัดจบปิ้ง